ถ้ารถไม่มีแล้วก็เดินได้อ้อ อ้อ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Oak gamecaster วันนี้เราอยู่ในเกม Two Point Hospital เกมสร้างโรงพยาบาล เอาละวันนี้นะครับเราจะมาสร้างโรงพยาบาลในอุดมคติของเราก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่ไอ้กวินนั้นโดนรถชนแล้วมันไม่มีโรงพยาบาลให้ไปรักษา ผมจะสร้างโรงพยาบาลมารักษาไอ้กวินเอง เอาละเรา start new game กันเลยดีกว่า โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Two Point Country ประเทศคู Two Point ผมอัลเบิร์ตแคลงจะเป็นอ่าผู้ช่วยคุณเอง โอเค อ่าไอ้นี่ hotspot อ่า and เป็นโรงพยาบาลแรกที่มึงจะต้องสร้าง โอเค ให้กูคลิกเหรอ อ่าฮะ อ๋อ มีหลาย อ๋อ อ๋อ ซูมได้อ้าว ดับเบิลยู เอส ดี โอเค แสดงว่ามีหลายโรงพยาบาลนะดิ งั้นเราต้องเริ่มจากโรงพยาบาลแรกก่อน โรงพยาบาลนี้ ฮอก ฮอกสปอร์ต โอเค สตาร์ทกันเลยดีกว่า มาสร้างโรงพยาบาลมารักษาไอ้กวิน โอเค Two Point มาคุณพร้อมที่จะสร้างโรงพยาบาลหรือยัง ดูรอบๆโรงพยาบาลอ่ะฮะ ก็ทั่วไป W A S D กดตัว Q E Q เพื่อหมุน Move Camera อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ มีลากเมาส์ Reception ก็คือสิ่งแรกที่โรงพยาบาลต้องการ เป็นเหมือนประชาสัมพันธ์และก็การลงทะเบียน เอาละ เรามาสร้าง Reception กันเลยดีกว่า ใกล้ๆทางเข้า นึกสภาพว่า Reception อยู่ข้างในนี่คือหายากนะ เอาละโรงพยาบาลใช่ไหม ถ้าเราเดินเข้าโรงพยาบาลมาสิ่งแรกที่เราต้องเจอก็คือ Reception เราจะวางไว้ อันนี้คือประตูใช่ไหม คือคุณเดินมาคุณจะต้องเจอ Reception เป็นอันดับแรก เราจะวางไว้ประมาณตรงนี้ อ่า เดินเข้ามาก็จะเจอ ไป แล้วก็จ้าง อ่า จ้างคนมาทำงานนะ ไปที่ Assistant แล้วก็เอาใคร มีโซเฟียเดงเกิลอ่า จบอะไรมาเนี่ย Stamina Training โอ้ก็จะราคาถูกหน่อย ตอนนี้เรามีตังค์อยู่แสนแสนเก้า แล้วก็อันนี้ โอ้โห อันนี้คือแบบใบใบแบบใบรับรองคือเยอะมาก Stamina Training Customer Service เราต้องการคนแบบนี้ เราเป็นโรงพยาบาลที่แบบว่าใส่ใจนะครับ เราจะจ้าง Normal Terry ชื่อเหมือนแมวเลย เอาละ Normal ฉันขอให้นายทำงานตรง reception เอาละแล้วก็สร้าง อ่า อันนี้คืออะไรเนี่ย General Practitioner Office อ่าฮะ มันคืออะไร ไปสร้างห้อง อ๋อ จี พี Office เอาละ ห้องใช่ไหม การที่เรานั้นมาหาหมอเป็นเหมือนหมอสอบถามอาการ ผมว่าทางที่ดีสุดใช่ไหม ห้องจะอยู่ด้านหลัง reception เลยไหม โอเค งั้นเราจะเว้นประมาณสองบล็อก แล้วก็สร้าง อ่า สามคูณสาม ได้แล้ว แล้วเดินแบบต้องเดินมาแล้วเจอ อ่า ชึบ เจอหมอเลย เข้ามาต้องเจอหมอ แต่มันก็จะดูไม่น่าจะได้นะ หมายถึงทัศนวิสัย เพราะฉะนั้นเราจะเถิบให้ อ่า แบบนั่งตรงนี้ไง เออ คือคนไข้แบบเปิดมาเจอแบบหมอนั่งตรงนี้ อ่า แล้วก็เอกสารนะสำหรับคุณหมอให้เก็บเอกสารอะไรบาบาบาว่ามันขาดต้นไม้ไว้ทำอะไร อ๋อ ต้นไม้ ใส่ต้นไม้เพื่อความร่มรื่น และก็น่าจะมีแค่นี้ โอเค นี่แหละคือโต๊ะทำงานในอุดมคติ จากนั้นก็กดโอเค เราก็ได้มาแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็คือจ้างด็อกเตอร์ ก็คือหมอที่จะมาตรวจร่างกายคุณ ตรวจสุขภาพความเป็นไป ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะ หมอนี่คือแบบ โอ้โห อันนี้คือจบปริญญาตรีใหม่ๆใช่ไหม คือยังไม่มีแบบเข้าการผ่าหรือแบบเข้าการตรวจ เอาล่ะ เราจะจ้างคนที่มีความสามารถ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่แสนแปด เราต้องการบุคลากรที่มีความสามารถ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกอากาตากรีนไซด์เขาจบอะไรมา motivation <laughs> โอเค แรงแบบแรงจูงใจ อ่า speed สิบเปอร์เซ็นต์ general practice อ่า ฝึกมาแล้ว แล้วก็ตรวจดี โอเค เราจะจ้างอากาตานะ มา อากาตา ฉันไว้ใจเธอ ทำงานได้เลย แล้วก็เปิดโรงพยาบาล รอคนมารักษา โอเค
Hospital.
โรง พยาบาลเปิดแล้ว
Just turn up that volume, because nothing drowns out the sound of sick people like the voice of a world-class D J.
มี คนไข้ มารักษา กับโรงพยาบาล เออสวัสดี สวัสดีครับ อ่า
Coming up next, forty-two hours of music from the Background Band.
รอนะ ครับเข้าเชิญกับ หมอได้เลย
Enjoy!
อ้าว โอเค เข้าไป เราจะมาดูกัน ชายคนนี้เขามีนามว่า โจ โยไซฟอสซิลอ๋อสวัสดีครับคุณฟอสซิลเอาละรับพาราสองเม็ดไป โอเค อืม อ่า โอ้โห พาราสองเม็ดโคตรเป็นประโยชน์เลยครับหมอ ขอบคุณมากครับ เออ กู กูซื้อแถวบ้านกูยังทำได้ จดหมาย Pharmacy require อ่า ต้องการยาเหรอ เจอโรคชนิดใหม่ งั้นก็ให้ผู้ป่วยรอรักษาก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราต้องใส่ใจ ใส่ใจผู้ป่วยนะ คือก็ต้องสร้างห้องยา ซึ่งห้องยานั้นก็ต้องใกล้ๆกับห้องของคุณหมอ เราจะสร้าง ติดไว้ตรงนี้ ห้องยาเอาประมาณประมาณนี้พอ คือแบบ พอคุยกับหมอเสร็จก็ต้องเข้าไปในห้องยาเลย อ่า จะได้เร็วๆ แล้วก็เพื่อความแบบว่า อ่า ปลอดภัยเราจะใส่ <laughs> ถังดับเพลิง มันจะไปด้วยเหรอ แล้วก็ต้นไม้ครับ เพิ่มความสดชื่นให้กับอากาศในห้อง สร้างแล้วก็จ้างหมอ อันนี้ใช่ไหม เราต้องการ nurse ก็คือนางพยาบาล อ่า ก็อันนี้ต้องหันงบหน่อยเพราะว่าเรามีตังค์อยู่แค่นี้ อ่า ก็คนดีๆก็ไป นะ เราต้องจ้างมีอาดิเคนอ่า ก็ดีดีดีอ่าจ้าจ้ามามาโอเค เราก็จะเป็นห้องผสมยา เป็นแบบเอาไว้จ่ายยาให้กับผู้ป่วย มาดูกัน อ่า เสียบเครื่องทำงาน โอ้โห เป็นแบบคล้ายๆมิลเชคเลย <laughs> เอาซะน่ากินเลยนะ โอเค โอ้โห อันนี้คือการผสม เดี๋ยว อันนี้โรงพยาบาลแบบไหนเนี่ย โอ้โห เราก็จะได้ยา โอเค คุณฟอสซิล อันนี้คือยาของมึง เอาไปแดกซะ โอ้โห แม่เป็นน้ำเลยไอ้หนุ่ม เอาดื่มเข้าไป อ่า นี่รักษาหายแล้วนะเป็นไงบ้างครับคุณ โอเค เนี่ยคุณไข้รักษาแล้ว คุณฟอสซิล เป็นไงบ้างครับ โอ้ จะรู้สึกดีมาก รู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกเลย ผมว่าโรงพยาบาลมันดูแบบว่า ไม่รู้สิมันดูโล่งเกิน อ๋อ ต้องจ้างภารโรง อ่า เพื่อความสะอาดและสุขอนามัยของโรงพยาบาลนะฮะ เราก็จะจ้างภารโรง ซึ่งเราจะมาดูความสามารถของภารโรงกันดีกว่า อย่างคนแรก วิเวียนแควกนะครับ อ่านถูกเปล่า ก็ อ่า วีคบอ <laughs> อันฉี่ไม่เก่งหรือ แล้วก็เกิร์ลตอนนี้คืออะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย อันฉี่ไม่เก่งเหรอ เราไม่ต้องการ อ่า ภารโรงที่อันฉี่ไม่เก่ง อันนี้คือ อ่า normal bridge เอาคุณหมอ คุณหมอ normal ไอ้ไอ้เนี่ย normal terry เหรอ คุณเป็นญาติกันเหรอ ไม่น่าใช่นะ อ่า ฮะ มึงไล่ผีได้เหรอ <laughs> โอ้ ภารโรงสามารถไล่ผีได้ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย อ่า เป็นไอ้แก แล้วก็เป็นกรีดฟิงเกอร์นี่คืออะไร ผมไม่แน่ใจ อ๋อ ชอบ รดน้ำต้นไม้ เราต้องการคนแบบนี้ครับ ไล่ผีได้ไม่ พอ เป็นคนรักต้นไม้
You know, I've been humming that tune to myself all week, which is uncanny because I'd never heard it before.
นี่ แล้วก็เราจะมา สร้างเก้าอี้ นะสำหรับคนที่มา รออ่า
Or have I?
เวลาแบบ อ่า คุยกับ reception เสร็จ รอหมอใช่ไหม เราก็จะมารอกันตรงนี้ อ่า สร้างเอาไว้ นี่ สร้างไว้แค่นี้ก่อนนะ อ่า เนี่ย เวลาแบบว่าหมอคุยกับหมอเสร็จ อ่า รอคิวยาวใช่ไหม สร้างเก้าอี้รอไว้เลย แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะสร้าง นี่เป็นโรงพยาบาลต้องมีนะ ตู้ขายน้ำไม่มีคือคอแห้งเลย ติดไว้หน้าทางเข้านี่แหละ แล้วก็เผื่อใครอยากกินก็มีตู้ขายขนม แล้วก็อย่าลืมถังขยะเพื่อรักษาความอนามัยของโรงพยาบาล และก็อย่าลืมต้นไม้ เสริมสร้างความ ฟินให้กับ ทั้งหมอทั้ง คนไข้นะที่มารักษา และเป็นการสร้างออกซิเจน เอาล่ะ ตอนนี้ โรงพยาบาลของเรา จดหมายมา โอเค หมอเจอ ไอ้โรคใหม่อีกแล้ว โอเค อ่าฮะ อ่านให้หมด โอ้ ดี เราได้รักษา เอ่อ คนไข้ห้าคนแล้ว แล้วก็ทำให้ชื่อเสียงของเรานั้นโด่งดังขึ้น อ่า โรงพยาบาลก็จะมีคนไข้อยากจะมารักษากับโรงพยาบาลเรามากขึ้น เอ่อ หมอครับ นี่คือมีแค่ เอ่อ ห้องคุยกับหมอแล้วก็ห้องยาเองเหรอ ผมว่าเราควรจะมีห้องน้ำนะ อ๋อ มีจดหมาย มีจดหมาย ฮะ staff promote เหรอ อ่า คุณเมียเดเคน อ๋อ จาก อ่า นักเรียนหมอ นักเรียนพยาบาล เป็นนางพยาบาลขั้นต้น โปรโมทนางใช่ไหม เลื่อนขั้น จาก นัก นักเรียนพยาบาลไปเป็นพยาบาลเบื้องต้นใช่ไหม ผมไม่รู้ว่า junior nurse นี่คืออะไร อ่า ใครที่ อ่า รู้เรื่องการแพทย์หรือเรื่อง อ่า ระบบแพทย์ก็มาบอกผมได้นะ เพราะผมก็ไม่รู้ ผมยังเรียนอยู่มสามเลย ผมจะไปรู้เรื่องพวกนี้ทำไม เพราะฉะนั้น อ่า โรงพยาบาลนี้ครับ ใจกว้างครับ เอาเงินเดือนเลย มึงเอาไปเลย สองหมื่น อ่า ทำให้แบบ อ่า นางพยาบาลของเรารู้สึก อ่า enjoy กับการทำงานนะครับ คนบ้าอะไรแบบว่าทำงานโคตรดีแต่จ่ายค่าจ้างน้อย งั้นเอาไปเลย สองหมื่น Staff Energy Break อ่า ก็คือพนักงานอ่ะ ก็เหนื่อยตอนทำงาน ก็ต้องแบบว่าต้องการการเบรกใช่ไหม สร้างห้องที่ทำให้พวกเขารู้สึก relax อ่า จะแบบมีพวกเครื่องดื่มน้ำอะไรเงี้ยขนมทำให้พวกเขารู้สึก happy อ่า นอกจากคนป่วยจะต้อง happy นะครับ คน อ่า หมอก็ต้อง happy เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะสร้างห้อง staff ไว้ตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ โห เอาใหญ่ๆเลย ให้แบบมันจุคนได้เยอะ คือเราแบบ โอ้โห โรงพยาบาล เออ ยังไม่ได้ตั้งชื่อโรงพยาบาลเลยนี่หว่า เอ่อ โรงพยาบาลนะชื่อ โรงพยาบาลโอ๊กแลนด์ <laughs> โรงพยาบาลโอ๊กแลนด์หมายความว่าไง โรงพยาบาลโอ๊กแลนด์นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลโอ๊กแลนด์ เป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศ เพราะว่ามีอยู่ที่เดียว อ่า แล้วก็มีพวกล็อกเกอร์นะ เอาไว้แบบเก็บของ เก็บของ อ่า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ต้องมี ไอ้นี่ อ่า พวก snack machine เพื่อพนักงานหมอภารโรงหิวขนมหิวข้าว ก็ตรงนี้ได้เลยจ้า แล้วก็อย่าลืมถังขยะเพื่อความสะอาดสุขอนามัย และอย่างสุดท้ายอย่าลืมต้นไม้เอาไว้ดม อ่า ต้นไม้วางไว้ตรงกลางห้องเลย เนี่ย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  แล้วก็สร้างเรียบร้อย staff room หมอคนไหนที่รู้สึกเบื่อก็สามารถที่จะมาพักห้องนี้ได้ อ่า Charlie Work คืออะไร Drink and ทำให้คน happy แต่ ขยะ อ๋อ ไม่มีถังขยะอยู่ใกล้ๆก็ สร้างห้องน้ำอ่า นี่กูลืมไปได้ไงวะเนี่ย โรงพยาบาลเหี้ยอะไรไม่มีห้องน้ำ ห้องน้ำใช่ไหม เราจะวางไว้ตรงนี้ อ่ะ คือผมบอกเลยนะ โรงพยาบาลส่วนใหญ่ที่ผมเคยไปมานะ ห้องน้ำคือมันจะแบบ ห้องส้วมสามเองอะคือมันน้อยเกินอะนึกสภาพว่าเราปวดท้องเสียอะไรเงี้ย แล้วเราต้องการห้องน้ำเราจะสร้างให้มันใหญ่ๆไปเลย นี่ นี่ มึงดู อ่ะ อันนี้ห้องน้ำหรืออะไรเนี่ยทำไม มันใหญ่จัง
What a smashing day for a bit of gardening.
โอ้
I mean, who doesn't like gardening?
โอ้ นี่นี่นี่มึงเอาไปเลย ห้องน้ำแบบนี้
Digging up a bit of soil, sticking your hands in a bit of manure.
ไม่ไม่ไม่แยกชายหญิงนะ เราเราไม่ สน โอ้
Oh, I can almost smell it now.
อ่า อันนี้ห้องน้ำเลยเนี่ยพอเราเข้าห้องน้ำ
Wait,
เสร็จเราก็ต้องแบบว่ามีพวก
the sewage pipe's burst again. <laughs> Not my mistake.
ล้างซิงค์อ่า
Anyway, keep those fingers green.
อ่า แล้วก็ นี่ต่อท่อ อ่า ต่อนี้ อ่า อ่า อ่าอืมอ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ ต้นไม้ อ่า เพื่อความสุขเอ่อสงบสุขของโลกใบนี้ ไม่มีอะไรดีเท่าต้นไม้ แล้วก็นี่ถังขยะ ถังขยะแบบเพื่ออยากทิ้งพวกขยะ เออ ขยะ เออ ขยะสังคมอะไรแบบนี้ นี่ โอ้ อันนี้ เอ่อ ใครที่เรียนพวกออกแบบหรือสถาปัตย์อะไรแบบนี้นะครับ อย่าด่าผมนะครับ คือผมพยายามจะสร้างโรงพยาบาลในอุดมคติ ก็คือโรงพยาบาลที่ทุกคนนั้น happy อ่า อย่าว่าผมนะครับ ขอร้อง <laughs> อ่า ตอนนี้ชื่อเสียงของโรงพยาบาลก็ดีแล้ว และแล้วก็มีคนไข้เข้ามา แต่เราต้องจ้างคนไข้เยอะก็ต้องจ้าง staff เยอะเหมือนกัน อ๋อ นี่ไง General มันคืออะไรอ่ะ สร้างประมาณนี้ แล้วแล้วตรงนี้เอาไปทำอะไรเดีย แล้วก็ประตู อ๋อ เป็น เดี๋ยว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 ผมไม่ อ๋อ อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะ วัดความ วัดความดันหรือเปล่า อ๋อ วัด ดูจากทรงแล้วน่าจะวัดความดันแหละ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจัดองค์ประกอบ อ่า อ่า ติดไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ ต้นไม้ครับ เพื่อความ อ่า สดชื่นกับชีวิตและความสดใส แล้วก็ต้องจ้างพยาบาลเพิ่ม มี บาบาร่า คิทเทน แล้วก็ อ่า คุณเครเมนไทน์สเปฟอร์ด เราจะมาดูกันที่ว่า พยาบาลคนนี้ก็ไม่นั่น อ่า อ่ะ เอาอันนี้ไอไอเหยียดชาติ ชาติ เอ้ย ไม่ ไม่อ๋อ อะไรวะ คุณมีอา คุณกลับมาทำงานของคุณก่อน คุณ คุณ อ่า บาบาร่า ผมจ้างคุณมาแผนกนี้ แล้วทำไมคุณไปทำงานส่วนนั้นล่ะครับ เอาเอาเนอร์มอลเอา
Sound familiar?
เนอร์มอล กูเข้าห้องน้ำ
What can he do, Dave?
อ่ารีบเข้าห้องน้ำให้เสร็จ แล้วกัน เนอร์มอลรีบมาทำงานเลย
Why don't you try the Orb Foundation?
เนี่ยคนไข้รอมึงอยู่
The Orb Foundation.
New Fresh
twenty-four hours a day.
เจอโรคร้าย ใหม่ใน
This is Two Point Radio.
เมืองของเรา อ่า แบบวิงเวียนศีรษะงั้นเหรอ เราต้องการอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มันแพงเพื่อที่จะ ต่อกรกับโรคนี้ ต้องขยายโรงพยาบาล อ่า treatment อ่า แล้วก็ โอเค สร้างห้องไอไอห้องเวเนี่ยไอ จี ดี พี เพิ่มเหรอ แสดงว่าห้องเดียวไม่น่าพองั้นก็สร้างอีกห้องหนึ่งมา สร้างอ่าแล้วก็เข้ามาตัวเอกสาร แล้วก็อย่าลืมนะครับต้นไม้เพื่อความสุขภาพดี แล้วก็จากสุดท้ายก็เรียบร้อย โอ้โหเราต้องการห้องเพิ่มเหรอแสดงว่าห้องเดียวไม่น่าพอเออกำลังดูอยู่ว่าตรงไหนใช้ประโยชน์อะไรได้มั่ง ห้องตรวจ ห้องตรวจคนไข้เหรอ เอาแบบหันงบสุดเลยนะก็ <laughs> สร้าง สร้างสร้างตรงนี้นี่แหละเฮียเออ สร้างเข้ามานะแบบ ตรงนี้อ่านเอกสารแล้วก็อย่าลืมนะครับต้นไม้ครับเพื่อความสุขภาพดีของ คุณหมออ่า แล้วก็จ้างคุณหมออ่าเราต้องการหมอที่ดีอู้คนนี้ค่าจ้างไปหน่อยนะ คุณซูเซ่พิเก้ อ่าทำงานเพื่อ ถั่ว ฮะพีนัทมึงทำงานเพื่อถั่วด้วยนะนี่มัน น้องอันเนียแต่เป็นเวอร์ชั่น เอ่อเวอร์ชันหมอ โอเค โอ้ได้รางวัล พิธีประกาศรางวัลสุขภาพประจำปีอะมาเราได้รางวัลอะไรมั่ง โอ้สำหรับโรงพยาบาลโอ๊กแลนด์นะครับมาเปิดผนึก เราได้รางวัลอะไรเปิด รางวัลนั้นก็คือคุณหมอแห่งปี Doctor of the Year เนี่ยโรงพยาบาลผมนี่แบบสุดจริง อ่ะรางวัลต่อไป เปิด รางวัลต่อไปนั่นก็คือ นางพยาบาลแห่งปีโอ้โห นี่โหโรงโรงพยาบาลผมแบบได้สองสองรางวัลนะ มารางวัลต่อไปนะครับเปิดเปิด รางวัลต่อไปของโรงพยาบาลโอ๊กแลนด์นั่นก็คือ ฮะ ฮะอะไรนะผมอ่านไม่ทันเออช่างมันเถอะ รางวัลต่อไป คือ อ๋อ อืมไม่เข้าใจอะ เปิดรางวัลต่อไป มันได้แค่สอง รางวัลพยาบาลรางวัลอ่าพนักงานดีเด่นประจำปีโอ้โหโรงพยาบาลนนนี่กูนี่มันสุดจริงๆอ่ะ แม่งกูนึกว่ารับรางวัลออสการ์ไอ้เหี้ย แล้วก็ไม่มีใครตายเนี่ยโรงพยาบาลผมแบบสุดสุดจัดประหลัดบอก ไม่มีใครตายนะโรงพยาบาลผมเนี่ยเออทุกคนเข้าโรงพยาบาลผมได้นะ โรงพยาบาลโอ๊กแลนด์รางวัลต่อไป ฮะ ฮะ เอ่ออะไรนะกูอ่านไม่ทัน The เอ้ามันลายมือมันอ่านไม่โอเคสรุปคือผมได้แค่สี่รางวัลเองเหรอ โอ้ โอเค ก็ถือว่าไม่แย่ แต่ขอแต่ก่อนหนึ่งขอจ้างคุณหมอเพิ่ม เพราะฉะนั้นผมจะจ้างคุณซูซี่เปเก้ เพราะว่านางจะทำงานเพื่อถั่ว เพราะฉะนั้นเราจะจ่ายเงินเดือนนางเป็นแค่ถั่วนะ โอเค อันนี้คือ มีห้องเอาไว้ admit ก็คือสำหรับคนที่ป่วยและต้องการที่จะนอน อ่า เราก็จะมาสร้างห้องนี้กัน อ้าว อ้าว ทำไมเตียงมีแค่นี้ เออทำไมเตียงมีแค่นี้ อ๋อ มันต้องเว้นระยะด้วยหรอ โอ้ ไม่ดีเลยอ่ะ มันติดกันไม่ได้อ่ะ สร้างห้องอย่างใหญ่แต่ นอนได้แค่แบบสองคน โอ้ โอเค เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าใส่เตียงเพิ่มได้อีกเท่าไหร่ เพราะว่าโรงพยาบาลเรานั้นต้องจุคนแบบให้ได้เยอะๆนะ เวลาแบบว่าคนป่วยไงเออมันต้องมีการนอนแอดมิดโรงพยาบาลอ่ะ มันต้องรักษา เราจะปล่อยให้ผู้ผู้ป่วยตายทำไมอ่ะ เราก็ต้องใส่เตียงเพิ่ม อ่าสามเตียงพอ แล้วก็อีกห้องหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ้างพยาบาลเพิ่มดีกว่า อ่า พยาบาลเพิ่มใช่ไหมเอา โอ้ วันนี้คุณแซนดี้โฟเนีย โอ้โห ทำอ่า อันฉีไม่เก่งแล้ว <laughs> ทำไมนางพยาบาลของเราอันฉีไม่เก่งกับทุกคนเลยนะ โอเคก็จ้างมาเลย เอาละผมหวังว่ามาคุณคุณได้เงินจากของเราแล้วคุณก็ต้องทำงานให้เต็มที่ ส่วนต่อไปนะครับ Deluxe Clinic มันคืออะไรผมไม่แน่ใจแต่สร้างไว้ก่อนเพื่อความ อ่าปลอดภัยของคนไข้อ่า ใครด้วยนะมันมันมันแปลกๆไหมมันเหมือนรักไข้อะ โอเคอันนี้อันนี้เครื่องเลยวะเนี่ย <laughs> กูอยากเห็นการทำงานของเครื่องนี้ชิบหายเลยว่ะ <laughs> และก็เพื่อความปลอดภัยนะครับกลัวเครื่องมีปัญหาอย่าลืมใส่ถังดับเพลิงแล้วก็ต้นไม้นะครับสูดดมเข้าไป อ่า นี่โรงพยาบาลเราก็แบบโอ้ดูใหญ่แล้วนะ โรงพยาบาลโอ๊กแลนด์อ่าจดหมายสามฉบับ ฮะ คนไข้ตายเชี่ยละข่าวร้ายก็คือมีคนไข้ของโรงพยาบาลโอ๊กแลนด์ตายคนแรกอ่ะฮะ ถ้าการรักษาล้มเหลวเขาก็จะตายหรือว่ารอนานเกินก็ตายโอเคทรมานอ่าทรมานจนตายเอาชิบหายแล้วไงเอ่อโอเค โปรโมทนะครับคุณ normal พร้อมที่จะเป็นอ่าพนักฟาพาโลงฝึกหัด เอ้ยไม่ใช่ดิอ่าตอนแรกเป็นอ่าแบบเขาเรียกว่านะฝึกฝึกหัดใช่ไหมตอนนี้จะเป็นแบบขั้นต้นแล้วอ่า คือผมขอบอกกันนะครับว่าคุณ normal เนี่ยก็อยู่กับโรงพยาบาลโอ๊กแลนด์มานานเราจะเพิ่มเงินเดือนให้แกมีความสุข อ่า happy ยังอ่า happy แล้ว โปรโมทเลย โอเค มา ฮะ เดี๋ยว อ่า อันนี้คือคนไข้ คนไข้ของเราเป็นอะไร อ่า เป็นหัวหลอดไฟเหรอ
In today's headlines, lottery winner Arthur Compass has announced winning the jackpot hasn't changed him one bit.
อ๋อ แสดงว่า อ๋อ ไอ้โรคมัน ไม่ใช่มึนหัว ผม อ่านผิด มันเป็นโรค อ่าที่หัวของเรากลายเป็นหลอดไฟ แล้วแล้วการรักษาคือ
He made this announcement floating over Croquembouche in his new gold-plated hovercraft,
what the what the
just like he's always done.
ฮะ เดี๋ยวก่อน คือ แล้ว แล้วมึงไม่ตายหรือยังไง หรือมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ผมไม่เข้าใจ หัวหัวมึงหายแล้ว เดี๋ยว what the fuck คือผมอยากรู้ว่าสาเหตุของโรคนี้มันเกิดจากอะไร <laughs> สาเหตุของโรคนี้มันเกิดจากอะไรเนี่ย เออ ผมไม่แน่ใจฮะ โอ้ มีจดหมาย จดหมาย ถึงผู้ช่วยโรงพยาบาลหนึ่งดาว หมายความว่าไง ยินดีด้วย โรงพยาบาลของคุณนั้นได้ดาวมาหนึ่งดวง อ่า ซึ่ง อ่า มี อ่า คือโรงพยาบาลเราต้องมีสามดาวนะ ก็คือหนึ่งดวงก็เป็นขั้นแบบ โอ้คือรับประกันน่ะ อ่า ฉลอง โอเค อ๋อ เราสามารถที่จะ ไป
Rise and shine, everyone.
ที่ใหม่ได้เหรอ
And if you happen to be in Lower Bullocks this morning, watch out for the gathering of druids down at Drag to a psychology convention today.
โอ้ เราย้ายที่ โอเค อ่า เดี๋ยวเราพักกันไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ลงสำหรับเกม
Should all work out nicely.
Two Point Hospital นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับ คนที่เข้ามาดูคลิปของผมนั้นส่วนใหญ่ยังไม่ได้กด Subscribe ผมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ Oak gamecaster ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย
You know you have to survive. You've got to keep the dream alive. Where everything is green, can't you see?